สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีดผ้ากัน วันนี้รีดเสื้อเชิ้ตธรรมดาด้วยเตาไอน้ำและโต๊ะดูดลม รีดแบบง่ายๆ มีคน request บอกว่ารีดผ้าให้ดูหน่อย อันนี้แบบ อี พี หนึ่ง เอาแบบง่ายๆ อันนี้รีดแบบร้านของเรานะคะ รีดปก อันดับแรกรีดปกก่อน รีดปกเสร็จก็รีดหัวไหล่ทั้งสองข้าง แต่ละร้านอาจจะรีดไม่เหมือนกัน แต่ที่ร้านจะรีดแบบนี้ อันนี้นี่เสื้อเชิ้ตแบบนี้ไอ้น้ำจะรีดลงนะคะ หมุนผ้าแล้วก็รีดหัวไหล่ไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็รีดแขนทั้งสองข้าง โต๊ะดูดไอน้ำของเรา เราจะใช้เท้าเปิดปิดนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะรีดตัว แบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะ เสื้อเชิ้ตรีดสี่ส่วนไปเรื่อยๆ รีดส่วนแรกด้านหน้า ย้ำนะคะ รีดตามแบบร้านของเรานะ มันไม่มี มาตรการว่าต้องรีดแบบไหนถูกแบบไหนผิด แล้วก็รีดด้านหลัง สุดท้ายก็ด้านหน้าส่วนที่เหลือ ปิดโต๊ะดูดลมแล้วก็แต่งแขนพร้อมส่งลูกค้า อันนี้แบบผ้านี้จะหลงไม่ต้องใช้น้ำยาเป็นตัวช่วย ใช้ไอน้ำเป็นตัวรีด โอเคครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ